สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูติ๊กจะมาทบทวนเด็กๆกันในเรื่องหน้าที่ของอวัยวะภายนอกร่างกายนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าอวัยวะภายนอกร่างกายของคนเรามีอะไรบ้าง และมีหน้าที่อย่างไรค่ะ ช่วยครูตอบด้วยนะคะ อวัยวะภายนอกส่วนแรกก็คือตา หู จมูก ปาก แขนและมือ ขาและเท้าใช่ไหมคะ และหน้าที่แต่ละส่วนก็จะไม่เหมือนกัน ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง หน้าที่ของอวัยวะภายนอกส่วนแรกนะคะ ก็คือตา ตาทำหน้าที่ใช้มองดูสิ่งต่างๆ ต่อไปหู ใช้ฟังเสียงต่างๆ จมูก ใช้หายใจและดมกลิ่น ปาก ใช้พูดและกินอาหาร แขนและมือ ใช้หยิบสิ่งของต่างๆ ขาและเท้าใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวนะคะ ต่อไปครูติ๊กก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 9 นะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆคงเคยปฏิบัติกันมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆดูตามคุณครูไปเลยนะคะ กิจกรรมมีทั้งหมด 5 กิจกรรมนะคะ และอวัยวะที่จะต้องใช้ก็มีทุกส่วนที่ครูพูดออกมา กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมกินขนม หยิบหนังสือ ดมกลิ่นดอกไม้ เต้นตามจังหวะ มองตัวเลข ให้เด็กๆดูนะคะว่าอวัยวะที่ใช้ตรงกับกิจกรรมไหน ก็นักเรียนกาเครื่องหมายถูกในกิจกรรมนั้นนะคะ ว่าเป็นหน้าที่ของอวัยวะส่วนนั้น อย่างเช่น ตา ตาต้องคู่กับกิจกรรมอะไรคะ หรือว่ากิจกรรมอะไรคะที่ต้องใช้ตา กินขนม หยิบหนังสือ ดมกลิ่นดอกไม้ เต้นตามจังหวะ มองตัวเลข นักเรียนคิดว่าเป็นกิจกรรมไหนคะ ก็ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกในช่องนั้นนะคะ และให้นักเรียนมาเขียนหน้าที่ของอวัยวะข้างหลังไว้ด้วยค่ะ ว่าตามีหน้าที่ทำอะไรค่ะ ต่อไปหู หูเกี่ยวข้องกับกิจกรรมใด กินขนม หยิบหนังสือ ดมกลิ่น ดอกไม้ เต้นตามจังหวะ มองตัวเลข นักเรียนคิดว่ากิจกรรมอะไรที่ต้องใช้หู และหูมีหน้าที่ทำอะไรค่ะ ต่อไปปาก ปากเกี่ยวข้องกับกิจกรรมอะไรอีกคะ กินขนม หยิบหนังสือ ดมกลิ่น ดอกไม้ เต้นตามจังหวะ มองตัวเลข และปากมีหน้าที่ทำอะไรค่ะ ต่อไป จมูก จมูกเกี่ยวข้องกับกิจกรรมอะไรอีก กินขนมไหม หยิบหนังสือ ดมกลิ่นดอกไม้ เต้นตามจังหวะ มองตัวเลข และหน้าที่ของจมูกมีไว้ทำอะไรค่ะ ต่อไป แขนและมือ แขนช่วยในการเคลื่อนไหว และมือล่ะคะ มีหน้าที่ทำอะไร และกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับแขนและมือบ้างค่ะ ต่อไปขา ขา มีหน้าที่เคลื่อนที่ แล้วกิจกรรมอะไรคะที่ต้องใช้ขา กินขนม หยิบหนังสือ ดมกลิ่นดอกไม้ เต้นตามจังหวะ มองตัวเลข หนึ่งกิจกรรมกามได้เลยนะคะ ต่อไปสุดท้าย เท้าค่ะ เท้ามีไว้สำหรับมีหน้าที่ในการเคลื่อนที่ และมีหน้าที่อะไรอีกอย่างหนึ่ง และกิจกรรมอะไรคะที่เกี่ยวข้องกับเท้า เสร็จไหมคะ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ มาดูที่สรุปผล จะมีช่องว่างให้นักเรียนเติมค่ะ ของเราประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ นักเรียนต้องเติมอะไรคะ ของเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน เช่น ให้เติมอีกแล้ว ทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆ ที่เว้นว่างเอาไว้นักเรียนต้องเติมคำว่าอะไรคะ และช่องว่างอีกช่องหนึ่ง ทำหน้าที่หยิบสิ่งของ น่าจะเป็นอะไรคะที่ทำหน้าที่หยิบสิ่งของนะคะ ซึ่งช่องว่างให้นักเรียนเติมอีกแล้วค่ะ ทุกส่วนมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรา เสร็จไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วไปต่อนะคะ ต่อไปก็เป็นการบ้านนะคะ การบ้านครูนักเรียนกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ 11-12 ซึ่งเป็นเรื่องหน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมหนูตอบได้ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 11 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ